พวกเดียวกันกลัวกันเอง
ขออนุญาตเก็บเบื้องหลังผีๆเนี่ยตอนกินข้าวหน่อยครับว่า
ตั้งใจกินข้าวอยู่กับ
ใช่ครับกินข้าวอยู่กับผีพี่แอมมีความรู้สึกไงบ้างครับที่นั่งกินข้าวกับผีครับ
มองตาแล้วรู้สึกเวียนหัว ตาขาว
ดูตาย
เหมือนนั่งกินข้าวกับซากศพอะเข้าใจไหมความรู้สึกเหมือนคนตาใกล้เน่าอะไอ้นั่งกินข้าวอยู่ด้วยอะจะอ้วก
มันมีกลิ่น
แพรเป็นไงบ้างครับคุณแพรวันนี้
อันนี้ไปเต็มขั้นแล้วแม่งพูดไม่ได้แล้วกล่องส่งกล่องเสียงไปหมดแล้วไอ้ตัวนี้ไปไปไกลสุดแล้ว
สุดแล้วไกลล่าง
นี่เราเป็นผีอะไรครับ
ผี จับ
พี่พี่ดอมเป็นผีอะไรครับวันนี้
คิดว่าคิดว่าทำอะไรอยู่ล่ะ
ผีจับอ๋อ
อันนี้เมียน้อยเมียน้อยเมียน้อยคนที่สอง
อะไรนะคะ
สนุกไหมครับกับการแต่งตัววันนี้
ตื่นเต้นดีค่ะ ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ
พี่ดอมล่ะครับ
ทำบ่อยแล้วแต่รู้สึกว่าวันนี้เหมือนพลาด
ทำไม
ว่าฮาโลวีนมันเลยมาแล้วเดือนนึง
พี่แพรนะจ๊ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนก่อนแต่งหน้า
ทุกคนเสียงเป็นอะไรกันไปหมด
ยังไงจ๊ะ
ก็ดูแบบว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูผิวขาว
เป็นคน
แต่แต่เนี่ยแบบบอกช่างให้เขาพยายามกดให้แย่ที่สุดไม่ได้เลยอะ
อ๋อคือกดยังไงก็ไม่ลงใช่ไหม
ก็ไม่ลงคือก็ยังสวยงงอ่ะงงปะงงปะ
ไม่ไม่ไม่งง
อ้าวเพื่อน
ซอมบี้เขาว่ามันเป็นโรคติดต่อ ดีนะยังไม่โดนตัวกันไม่งั้นแย่เลย ไปไม่โดน
โอเคโอเค เอามา
อันนี้คือโดนโดนพี่อาร์ตต่อยมาหรือเปล่าคะหรือว่าไง
ไม่ใช่ไปกินเย็นตาโฟมา
เตโฟ
ไม่ใช่สาหร่ายเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่สาหร่ายเหรอ มันเหมือนเดนเนอร์ฟอสอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่คนละสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย เล่นเล่นดูด้วยชงสยับเลย ไปไม่เป็นเลยสาหร่ายกูเนี่ย
หมายถึงสไปรูลีน่าของ
โอเคครับ